อยากจะถามพี่เจอรี่ว่าทำยังไงให้เราคงความกระตือรือร้นหรือ enthusiasm เนี่ย ให้มันอยู่ได้ตลอดเวลา เพราะ เห็นพี่เจอรี่เคยเน้นเรื่องนี้ครับ คนเราต้องมีความกระตือรือร้น
ครับ ใช่ใช่ ความกระตือรือร้นความกระตือรือร้น ความกระตือรือร้นแปลว่า รักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่รัก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณรักอาชีพนี้ คุณก็จะมีกระตือรือร้นตลอด เพราะความกระตือรือร้นไม่ใช่ความตื่นเต้น ความตื่นเต้นเนี่ยโอ้คุณก็ตื่นเต้น คุณก็ตื่นเต้น มันเป็นมาจากภายนอก แต่ความกระตือรือร้นคือมาจากภายใน ความกระตือรือร้นคือ ไฟที่อยู่ข้างในอ่ะสม่ำเสมอ เข้าใจป่ะสม่ำเสมอ แต่ถ้าคุณตื่นเต้นแปลว่าอะไร upline มาแรงว้าวไป F3อ๋อไปเกรดจังตื่นเต้น อันนี้คือ ข้างนอกทำให้คุณตื่นเต้น แต่ไม่ใช่ข้างในคุณทำให้ตัวเองอ่ะตื่นเต้น ใช่ไหมเพราะความกระตือรือร้นแตกต่างตรงนี้ต้องเข้าใจ value ค่านิยมคำนี้ค่านิยม ค่านิยมแปลว่า value ต้องเข้าใจค่านิยมคำนี้ value ของ enthusiasm ต้องเอาให้อยู่ต้องมีให้ได้ นะครับตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นไม่เป็นไร แต่ไฟมันสม่ำเสมอนะผลลัพธ์มาแน่ เพราะตื่นเต้นนี่มันก็ตื่นเต้นเดี๋ยวก็ไม่ตื่นเต้นคุณไม่น่าจะขึ้นเตียงนอนวันนี้ตื่นเต้นเลยโอ้โหตื่นเต้น แล้วก็ที่รักก็เป็นไรเป็นไรตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่นอนไม่หลับเนี่ยแม่ตื่นเต้นทั้งวันได้ที่ไหนล่ะใช่ไหมล่ะแต่กระตือรือร้นทั้งวันได้ คุณรู้ว่าตัวเองเป็นใคร คุณมี identity เป็นมืออาชีพนักการตลาดเครือข่าย คุณสบายใจกับตัวเอง นับถือตัวเอง รักตัวเอง คุณรู้ว่าคุณเป็นใครอยู่ไม่ต้องโกหกใคร เข้าใจป่ะคุณรู้ว่าคุณมีแผนมีเป้า คุณลงมือทำใช่ไหมได้ผลมากได้ผลน้อยไม่เป็นไร เพราะว่าคุณรักตัวเอง คุณรู้ว่าไม่มีอะไรแบบราบรื่นขนาดนั้น เข้าใจป่ะสำคัญคือ คุณพัฒนาตัวเองทุกวันเนี่ยคุณก็รู้ตัวอีก คุณก็ไม่ได้โกหกตัวเองนี่ ว่าฉันพัฒนาตัวเองลงมาทำเฮ้ยทุกอย่างลงตัว มันก็โตกันทีละนิดทีละหน่อย ก็จะรักตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเพราะผลลัพธ์มากขึ้นตัวเองก็ สบายใจขึ้นใช่ไหมล่ะนับถือตัวเองมากขึ้นไม่ใช่เหรอ คุณลองปรับตำแหน่งทีดิ คุณก็จะศรัทธาตัวเองมากขึ้นไม่ใช่เหรอ เห็นภาพปะ นะวันนี้คุณรับเช็คเท่าไหร่เดือนหน้าเท่าตัว คุณไม่มั่นใจกับตัวเองเหรอ มั่นใจไหม
มั่นใจ
ใช่ไหมกระบวนการมันแค่นี้เองทำยังไงให้ตัวเองรักตัวเองมากขึ้น ก็คือ พูดแล้วทำ ถ้าพูดแล้วไม่ทำเนี่ยแหละเริ่มไม่ศรัทธาตัวเอง เริ่มไม่นับถือตัวเอง สุดท้ายเนี่ยก็อยู่ร้านกาแฟ 30 ปีจากวันนี้ กินกาแฟ แล้วมาเล่าให้เพื่อนข้างๆฟัง คุณรู้ไหม ถ้า 30 ปีที่แล้วตอนนั้นผมทำ Unilever Network อย่างจริงจังนะ คุณรู้ไหมบาทนี้กูเป็นอะไร กูเป็นใคร เข้าใจว่า เสียโอกาสละ แบบนี้สุดท้ายก็ตัวเองก็ไม่นับถือตัวเอง ข้างๆก็มีใครนับถือเขา สังเกตไหมล่ะ ทุกคนรู้จักคนอย่างนี้ใช่ไหม คนเราก็ต้อง ทำในสิ่งที่พูดแล้วก็วางแผนตั้งเป้าก็ลงมาทำแต่ได้เท่าไหร่ก็อีกเรื่องนึงนะสำคัญคือรักตัวเองนับถือตัวเองมีความกระตือรือร้น เพราะคำว่าความกระตือรือร้นแปลว่ามีความรักอยู่ภายใน นะ ถ้าคุณเข้าGoogle คุณ ค้นหาคำว่าความกระตือรือร้นในภาษาอังกฤษคำนั้นก็จะมีคำอธิบายหลายคำอยู่หนึ่งในคำอธิบายคือมีความรักอยู่ในตัวตน นะก็คือตัวเองรักตัวเองอ่ะเขาเรียกว่าคนนั้นอ่ะถ้าคนนั้นกระตือรือร้นอ่ะคุณจะรู้เลยคนนี้รักตัวเอง ยิ่งกระตือรือร้นมากก็ยิ่งรักตัวเองมาก นะครับคนที่มีความกระตือรือร้นเนี่ยก็จะไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง นึกออกไหม เขาจะไม่ผิดสัญญากับตัวเองตัวเองตั้งเป้าแล้วตัวเองพูดไปแล้วตัวเองต้องทำตัวเองคิดแล้วมีไอเดียแล้วต้องทำไม่ใช่คิดไปอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้ก็จะรักตัวเองน้อยลง ใช่ไหมคุณ สามารถ อันนี้พูดให้มันสนุกแล้วกันเนาะคุณสามารถโกหกตัวเองกี่รอบ กี่รอบ คือไม่จำกัดรอบแต่ถึงระดับรอบไหนเนี่ยคุณจะไม่เชื่อตัวเองละตอนไหน เพราะคุณก็โกหกตัวเองคุณก็รู้ดิ แต่ผ่านไป30ครั้งเนี่ยคุณก็ไม่เชื่อตัวเองละ สุดท้ายคุยกับตัวเองไม่รู้เรื่อง เอาจริงๆมี มนุษย์นี่นะข้างในมันมีหลายคนเขาเรียกว่าหลายหลายอยู่อ่ะใช่ไหม นะครับก็ไม่มีเวลาคิดอย่างอื่นแล้วไง ผลลัพธ์มาตลอดตอนนี้คิดยังไงให้มันมากกว่ามากกว่า ใช่ไหม ประเทศต่อไปที่ไหนอะไรเงี้ยเตรียมล่วงหน้าบ้างสะสม prospect บ้างเมืองไทยฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียเวียดนามอะไรประมาณนี้แหละ เว็บไซต์ ใครเดาถูกว่าพี่เจอรี่มีกี่เว็บไซต์เดี๋ยว Roxburgh 1ขวดเอาจากพี่ปุ้ย เดาถูกไหมผมมีกี่เว็บไซต์ ขอบคุณมากครับที่จดไปแล้วจุดที่จดไปที่จดโดเมนแล้วอ่ะ50ดูดิคิดอะไรอยู่ ไปจดไปทำไม50เข้าใจไหมงก ใช่ไหมคือในหนึ่งชื่อผมจะจด3เลยเหมือนกับ ชื่อ ABC แล้วกันนะผมจะ abc.com เสร็จแล้วก็ acc.com abb.com จดไว้ก่อน300กว่าบาทต่อปีบล็อกไว้ก่อน เข้าใจป่ะคือชื่อมันคล้ายๆกันอ่ะซื้อไว้ก่อนเลยบล็อกไว้ก่อนเพราะทุกปีผมจ่าย300คู่แข่งไม่ต้องมาใช้ เข้าใจป่ะผมใช้แล้วผมใช้เว็บไซต์นี้มันดัง ชื่อมันคล้ายเคียงเนี่ยผมก็ซื้อไว้หมด เข้าใจป่ะมันก็ต้องกลยุทธ์ไง ประมาณนี้ก็เลยจดไว้50แต่เปิดใช้อยู่ประมาณ10เปิดใช้อยู่จริงๆมันเข้าไปได้ แล้วก็ตอนนั้นเปิดฟิลิปปินส์ก็มี philippineleader.com indonesia leader.com เวียดนาม leader.com จดหมดละเอเชียกันจดให้หมดละ ประมาณนั้นเพราะงานมันสร้างต่อสร้างต่อสร้างต่อ นะมาวันไหนใช้จริงก็อีกเรื่องนึง นะครับ